โนบิตะแลนด์เมืองในฝันแฮ่
เจ๋งไปเลยใช่ไหม
มามามา
ยอดเลยสนุก
เก่งเก่งเก่งจริงเก่งจริงเก่งมากอะไรอันตรายอันตรายระวังให้ดี
โอ้ ยแย่แล้วอุ้ยโอ้ยโอ้ยโดเรมอนช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วโดเรมอนโอ้ยหล่นแน่ๆเลยโอ้ย
เฮ้ยเอาจับปั๊บปั๊บ เฮ้ยระวังให้ดี ปะโถโอ้ย อะไรกันเนี่ยอยู่ๆก็พรวดพลาดออกมากันได้นะบ้าจริงๆเลยสองคนเนี่ย
โอ้ยข้างนอกมันอันตรายจริงๆเลย
เฮ้ยลานสเก็ตก็ไม่มีนี่นะ จะอ๋
อุ้ยโอ้ยแย่แล้ว
อ
เด็กคนนี้อยากตายหรือยังไงวะทอ
โอ้โหไม่อยากตายแล้ว
แย่จริงๆเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย จะ
อะไร อุ้ยอะไรเหรอชิซุกะ
อยากเล่นอยู่ที่บ้านนะแต่แม่บอกว่าให้ไปเล่นข้างนอกเพราะว่าที่บ้านมีงานเลี้ยงอะสิ
เอ๊ะไปเล่นบอลกันที่สวนสาธารณะดีกว่านะไปเถอะไป
เฮ้อดีๆไปเล่นกันเถอะไปเลย
ดีจังเลยไปเอาไปกันเลยไป ไปเลย
ฮะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ห้ามเข้าเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไงว่าที่ข้างๆเขามีการก่อสร้างโรงงานผลิตวัตถุดิบอะไรอยู่อ่ะรู้เปล่าต่อ
อ๋ออุตส่าห์มานะเนี่ย
น่าเสียดายจังเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วเนี่ยพวกเราจะไปเล่นกันที่ไหนล่ะฮะเจ็บใจนะเจ็บใจนะ
เอาโอ้ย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 ยังไงมันลงที่ฉันทำไมกันล่ะแบบเนี้ยปะโถเอ้ย
อยากได้
อะไรเหรอ
อยากได้บ้านของฉันเองเมืองของฉันเองเล่นอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครว่าเฮ้ยอยากจะมีเมืองแบบนี้จริงๆเลยนะโดเรมอนนะเป็นไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันคงจะวิเศษเลย
เมืองที่อิสระแบบนั้นเหรอ เอองั้นเรามาสร้างกันดีกว่า
ฮะสร้างอะไรเมืองอะเหรอ
ฮะก่อนอื่นนะสร้างบ้านของพวกเราก่อนดีกว่า เอานี่ เอาละนี่กล้องโพลารอยด์จำลองแบบ เราเริ่มมาจากถ่ายรูปนะ จักจักล้างฟิล์มโดยใช้น้ำร้อน รอ3 วินาทีเลยก็ไล่เรื่องเลย
เอาน้ำเนี่ยนะเอา
ใส่เข้าไปอย่างนั้นไงเห็นมา
อุ้ยโห
ปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้ว
ว้าว
ได้แล้วล่ะ
บ้านจำลองเหรอเนี่ยโอ้โหเหมือนกับบ้านจริงทุกอย่างเลยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ของเล่นเท่านั้นเองอะโดเรมอนไม่ใช่ของจริงเนี่ย
เฮ้ยอย่าห่วงเลยนะเราก็แค่ปรับขนาดตัวของเราสิ
เออจริงสินะ <laughs> ใช่ใช่
ฮ่าฮ่า
จริงเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงเข้าไปในอุโมงค์ย่อส่วนก็ใช้ได้เลยไงปั๊บปั๊บ จิ๋วออกมาแล้วแบบนี้ไงยอดไปเลยฮ่า
ไหน อุ้ย เหลือตัวกระจิ๊ดเดียวน่าสนุกดีจังนะ
เนี่ยทนายรอดอุโมงค์แล้วนะก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้เลยล่ะ
โอ้ก็ดีสิงั้นจะสร้างให้เพียบไปเลย นี่นะ ร้านนี่มันนี่อีก แล้วก็นี่ด้วย
เอาเลยเอาเลยชอบใจตรงไหนถ่ายแจ๊กแจ๊กเลย
เอาละเอาน้ำร้อนราดนะ
ขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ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 
โอ้โห <laughs> โดเรม่อนกำลังจะเป็นเมืองแล้วล่ะเนี่ยมีครบหมดทุกอย่างละ
ทีนี้ก็ที่เหลือก็เรียงเอาตามใจชอบเลยนะ
เออใช่จริงด้วย โอ้โหออกแบบเหมือนเมล็ดถั่วเลยนะเนี่ย แต่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นนะไม่ติดออกมาด้วยเหรอ
เฮ้ยกล้องนะจะถ่ายสิ่งมีชีวิตไม่ติดแล้วนะวางใจเถอะนะ
อ๋องั้นเหรอ
ไอ้นี่ตรงนี้นะเป็นถนนใหญ่แล้วกันนะ
เออดีดีดี
เออ
นี่แล้วฉันก็จะสร้างสัญญาณไฟกับสะพานลอยนะแล้วก็สร้างป่าสงวนสนามเบสบอลแล้วก็มุมเล่นเกมด้วยล่ะนี่โดเรม่อนรีบจัดการนะฉันจะไปเรียกพรรคพวกมานะ
ไปเลย
โนบิตะทุกคนกำลังเบื่อกันอยู่นะทำหน้าเป็นอยู่ได้ทะเลนจริงๆเลย
<laughs> เอาละนะฉันจะทำให้ความฝันของพวกนายเป็นจริงตามมาได้เลย
รายการอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำได้เหรอสงสัยนอนละเมอมั้งเนี่ย
นี่ อันน่าตามไปดูนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ได้น่าดูเลยอ่ะ
ใช่
นี่เชิญครับทางนี้ทางเข้าครับเชิญเลย
เฮ้ยอะไรครับในนี้อะไรอย่าล้อเล่นนะฮะ
อันน่าเข้าไปเถอะน่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไป
ตามไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
เลย
โอ้มันยังไงอยู่อะ ฮะแล้วจะผ่านตลอดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ
อุ้ยไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้
อ๋อเยี่ยมจริงๆเลย
สวยจังเลยอ่ะ
ทำให้เมืองพวกเราดีกว่านะ
วัยรุ่นเว็บไซต์กันเนี่ย
นี่ เรามาแบบเว็บไซต์ นี่เอาไอ้จักอุ้ย
ว้าวลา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  เมืองนี่มีแต่พวกเราแจ๋วจริงๆเลย
ใช่สนุกมากเลย
กินไอ้แป้งทอดแบบเนี้ยท้องอาจจะเสีย
เอ้นี่ของฉันนะจะบอกให้นะของฉันนะจะบอกให้นะมานี่
หลังไหนก็ได้นะเลือกเอาตามสบายไม่ต้องแย่งกัน
ฮะของฉันหลังนี้นะ
ของเราอยู่แล้วนะ
หลังนี้ อ๋อ
ตายนอนเกะกะจริงๆเนาะ
โอ้นี่นอนเกะกะจริงเลย
เป็นไงทุกคนสนุกกันดีใช่ไหมนี่แหละเขาเรียกว่าโนบิตะแลนด์ละ
ใช่
เล่นจนเหนื่อยแล้วก็อ่านการ์ตูน ดีนะ
แบบนี้ก็สนุกดีใช่ไหมในโนบิตะแลนด์ของเราแบบนี้นะ
โอ้ยหยุดแล้ว ว้าย โอ้ยแม่นี่นะ โอ้ยแย่แล้ว
โอ้ยแย่แล้วแผ่นดินไหว
วาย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 รอด้วยวาย
อันตรายโอ้ย
ถอ
แน่เลย
วายรอด้วย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
อ่ะ
นี่อะไรขยะเต็มไปหมดเลยเกะกะไปหมดเลยนะเนี่ยรกที่สุดเลยเชิญนะคะช่วยปลูกต้นไม้บริเวณนี้ด้วยนะคะ
ครับผมได้เลยครับ
เสร็จกันเลยโนบิตะแลนด์น่ะ โดเรม่อนหยิบเครื่องมือเมื่อกี้ออกมาหน่อยสินะ
ถ้าไม่สร้างอีกน่าดูนะ
ใช่
โอ้ฉันก็แย่เลยนะเครื่องนี้น่ะสร้างบนซีเมนต์ไม่ได้แล้วนะ โนบิตะ
เอ้ย
อ่ะ
จัดการกับขยะเดี๋ยวนี้นะลูก
ผมไม่รู้ฮะโดเรม่อนต่างหากเล่า
อ้าวฉันอีกแล้วอะไรกันเนี่ยปะเถยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ผมนะครับผมไม่ได้ทำครับแม่ครับ
วาย